ฉลาดซื้อออนทัวร์วันนี้นะคะ ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคร่วมกับนิตยสารฉลาดซื้อ พาทุกท่านมาทัวร์เรื่องสุขภาพกัน โดยวันนี้ค่ะเราจะพามาที่จังหวัดสมุทรสงคราม หรือเมืองแม่กลองค่ะ
ตอนนั้นฉันยังจำได้ เยาว์วัยฉันยังเด็กอยู่ ว่ายเวียนไปมาตามภาษาหน้าดูเล่นปลาว่ายอยู่ตาม
วันนี้ค่ะ ฉลาดซื้อของเราจะพาไปดูวิธีการเลือกซื้ออาหารทะเล และน้ำปลาปลอมกะปิปลอมว่าจะมีวิธีการดูกันยังไงบ้าง ตลาดน้ำบางน้อยคอยรัก ตลาดน้ำอัมพวา และวัดบางแคน้อย ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญและน่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งค่ะ
โรงงานมาแต่สบายฉันต้องร้องไห้
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดบางแคน้อยกันแล้วนะคะ สำหรับวัดบางแคน้อยค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศก
สุขิตา โหตุ ยาตโย ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโช
ต้องโศกสัน รักกัน
สำหรับวัดบางแคน้อยเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะที่หาดูได้ยากที่ลุ่มน้ำแม่กลองกันเลยทีเดียว เพราะว่าศิลปะโบราณที่ใช้แกะสลักที่นี่เนี่ยเขาใช้ไม้สักทองแกะกันทั้งหลังเลยนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะที่หาดูได้ยาก การแกะสลักเนี่ยเนื่องจากใช้งบประมาณเวลาฝีมือของช่างที่ปราณีตบรรจงนะคะ แล้วก็ใช้ช่างที่มีความชำนาญ พระประธานของที่นี่นะคะ เป็นพระประธานที่เรียกว่าปางชนะมาร
จะจากไป
ขณะนี้เรามาถึงตลาดน้ำอัมพวากันแล้วนะคะสำหรับตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ของแม่กลองนะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไป เพราะว่าขณะนี้ตลาดน้ำอัมพวาก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ว่าใครเนี่ยผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวากัน ถ้าเกิดใครที่ว่างๆแล้วก็อยากที่จะมาเที่ยวตลาดน้ำที่เป็นวิถีชีวิตที่ดั้งเดิมเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดน้ำอัมพวากันนะคะ
แม่กลองแสนสุขสดใส จากนั้นน้ำเสียก็ปล่อยปลาใหญ่ปลาน้อยต้องพลอยช้ำใจ โรงงานเอาแต่สบายฉันต้องร้องไห้แม่ตายจากฉัน จับฉันไปกินไม่ว่า ปล่อยน้ำมา
เป็นยังไงบ้างคะมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาเหมือนที่ตลาดนัดที่กรุงเทพไหมคะ
ก็มีก็ก็ได้ของแปลกนะคะเนี่ยชมพู่น้ำดอกไม้เพิ่งเคยรู้จักคุณแม่บอกว่าคุณแม่เห็นตอนเด็กๆเลยซื้อเลยอ่ะ
อืม ชมพู่น้ำดอกไม้เหรอคะ
อืมเป็นสิ่งที่ รู้สึกแปลกสำหรับวันนี้
ก่อนนั้นฉันยังจำได้ เยาว์วัยฉันยังเล็กอยู่
ตอนนี้เรามาถึงตลาดบางน้อยกันแล้วนะคะสำหรับตลาดบางน้อยเนี่ยถือว่าเป็นตลาดน้ำที่ตอนนี้ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะคะ ตลาดน้ำบางน้อยนะคะเป็นชุมชนเก่าหรือเรียกว่าเป็นตลาดร้อยปีที่ว่าเขาจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะมีผลไม้ต่างๆจากชาวสวนเนี่ยเอามาขายเพื่อที่จะให้ลิ้มชิมรสกันนะคะก็ที่นี่เนี่ยก็น่าที่จะแวะเข้ามาเที่ยวเป็นอย่างยิ่งค่ะ
แต่สบายฉันต้องร้องไห้แม่ตายจากฉัน จับฉันไปกินไม่ว่า ปล่อยน้ำมาฉัน